ขอกราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ พบพ้อกันในช่องของพรานศักดิ์พาเลาะท่งคือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ นี่ได้ ไส้อ่อนมา นี่ครับ ใส่ แล้วก็กับตับ โอ้ โอ้สามสิบกีบดูพี่น้องเอ้ยของโกโก้อยู่ เนี่ย เนาะ กับพร้อมเนื้อ เนื้อใหม่ๆงามๆเลยพี่น้อง พร้อมก็หมักให้หลัง ให้หลังมาจากหน่อยหนึ่ง เอาเดี๋ยวผมทำการส่งแก้วจะบาดด้วยกันเพราะว่าแก้วยังนี่ครับ ยังบ่ได้สำเร็จปานใดอยู่ใส่ใส่แต่บักพริกใส่ข้าวคั่ว น้ำปลาชูรส ทำการใส่บีลงไปแล้วกันพี่น้อง โอ้ ใส่หอม ลองเบิ่ง สไตล์ของพรานศักดิ์ก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาโลกว่ะ ปืดอุ้ยแตกเบิดเลยป่ะอืมแต่ก็เสียบคือเก่า อ่า โอ้ นะ หาหม่องช่วยเอา อันนี้นี่ทุกคนนะ โอ้ คักเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้วันหยุดครับ ก็เลย ไม่กินก้อยเดือกจังหน่อยหนึงช่วงนี้ก็ เออ เกือบสิแจ้งก็เด้ นะ นะก่อนอื่น <coughs> อยากเข้าจังหน่อยก่อนพี่น้อง มื้อนี้เอาบังใหญ่ดิบ่มันบังน้อยคือเก่าดิบ่ะ อ่า มาเด้อ ผู้ใดมักสไตล์ของพรานศักดิ์แบบนี้จัดเด้ออยู่บ้านอยู่เรือนของก็ได้ โอ้ เอาท่า เอาอันนี้ก่อน อ่าตับกล้วยๆนี่นะพี่น้อง อ่าฮะ ดู อือฮึ ไม่เอาเฟื่องปลา อือ ไปมือหน่อย ปิ้งผักผักกันกันจองผักขั้นจองนะครับ หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยนะ ไส้อ่อนแล้ว อือหือ โอ้ยเลือกกินเอาพี่น้อง เอามากแบบไหนเอา คอมเมนต์มาเบิ่งเนี่ย ไส้อ่อนตับ สามสิบกีบ คันแท้หน้า คันใหญ่ๆบ่ได้ปล่อยน้ำแท้หน้า น้องดอกคันใหญ่บด ก็มาให้หลัง กับเนื้อ มักแบบไหน โอ้เต็มเขียงเลยพี่น้องเลยมื้อนี้ เนี่ยบอกไข่หลังมา พ่อแม่พี่น้องเคยเออบางคนก็อาจจะเคยกินอยู่เนาะแต่บางคนก็บ่ฮู้จักคือกันล่ะ มาไข่หลังของงัวเนาะครับเนาะอันนี้กินงัว อืม นี่พอดี แต่ยังไรเน่าอยู่ ว้า โอ้ย มันตั้งซื้อซื้อดอกมันจะกีบบุ เอา ทำไปครับ สามสิบกีบกัน อ่ะ อ่า สามสิบกีบ พันกับไส้อ่อนกัน เฮ้อ เขามาลำอยู่ด้วยครับ ให้ไปตักเครื่องด้วย บ้าชัว เห็นไหม ผมบำลำ บัว โอ้ เขาก็ฮ้อนๆฮ้อนผมบัด อืม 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 โอ้ บ่มีคำอธิบายเลยพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ยบ่แซ่บเนี่ยโอเค ตัวได้ไงเลยตับอ่ะ อืม โอ้ แซ่บพี่น้องแซ่บ อื้อหือ ว้าว้าตัวได้เลียมือ มาแค่หลัง ตามลงไปติดติดกันเลย ว้าย บักพริกกับขัวเองพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นพริกผง บ่ว่าจะเป็นข้าวคั่วโอ้ย ผมอนุญาตได้เลย เอาบักพริกแห้งมาขัวเองพี่น้อง โอ้เดือดการเลย ตอนตะกี้สมัยตะวัน ตำบักหุ่งเผ็ดๆบัดนี้อีแม่ว่า เมื่อกูดูดให้บ่พะนะ อีพ่ออีแม่ดูดตำบักหุ่งให้พี่น้องเอ้ยมันเผ็ด อันนี้เว้าความเก่าความหลังนะพี่น้องเด้ออย่าถือซาเด้อ เพราะว่า เนี่ย พ่อแม่พี่น้องก็เคยได้นั่นอยู่เนาะคนอีสานเนาะ ว่ามันเผ็ดอยู่ว่ามันก็มาดูด เดี๋ยวว่าให้กินแล้วตอนเป็นเล็กน้อย มึงไงเอา เพื่ออยากได้มาไปกินได้ พริกของพรานศักดิ์ เฮ็ดเอง เผ็ดได้ใจเลยโอ้ดูหัวหอมบ่ โอ้ย มันกินหอดไปได้เนาะบ่เนาะ ฮะ สามสิบกีบโอ้ ยังเหลือคันแท่หน้าอยู่พี่น้อง โอ้ยคัน เอาสำนีครับพอหนมปากพอ อืม เนี่ยกุดๆนี่ดีอ่ะ อืม ถือว่าผ่านอยู่ เนี่ย อืมคันดีไงเลย เดี๋ยวมาถาม ปล่อยน้ำใส่คันแท่หน้าให้น้องเนี่ยโอ้ยคันแท่หน้าคันใหญ่ปานนี้ไปขุดขาด โอ้ยใช้เวลาโดนเติบ อืม อืม เตะซ้ายเตะขวา อืม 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 ได้ป่าวะ บ่ผ่าน เอาได้ร่างไง ขอตัวแป๊บนึง โอ้ย ขอตัวไปยังเด็กกันหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอา ไม่ได้กินเบิดมากินซอยกันได้ไหม เนี่ยเนื้อ ไส้อ่อน โอ้ย โอ้ย บังตะวันดูดูหนาวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอไป ผู้ใดบ้านมีครูกับเฝ้าหาครูเด้อพี่น้อง หนาวไหม ขอดมปอมแปมด้วยเว้ย โอ้ผมตายเบาเรื่อง อี กินผู้เดียวกินบ่เบิด ผมก็อยู่จังซี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินอยู่เรื่องกินน่ะแต่ว่ากินได้บ่หลาย แต่ว่ากินแล้วก็เนี่ยเนี่ย อืม เดี๋ยว บางๆ ความกับใส่ที่แช่ไว้ ตัวมันกันจองกับปิ้งต่างหาก อืม โอ้ อืม โอ้ย ว้า อืม โอ้ พ่อแม่พี่น้องเลือกได้ยังเนาะเอาอะไรก่อน บ่ยังเหลือ เอา จะไว้ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ว่าพรานศักดิ์ พาเลาะท่ง สิมีหยังไม่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง พอได้ หานังเทียพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเฮ็ดจังได๋สิบ่อยากนำผมเดี๋ยว เออก็เบิ่งไปนำกันซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิมักเพีย หรือสิมักไส้อ่อนจังซี้ โอ้ย สามสิบกีบก็เหลือน้อยหนึ่งโอ้ยคันแท่หน้าก็สิเบิดแล้วคันแท่หน้าน้องก็เลย มาแค่หลังก็สิเบิดแล้วแต่ว่าเนื้อเหลือหลายกับผัก โอ้หลายอย่างหลายแนวครับอันนี้บักตุ่ม เอ้าโอ้ตุ่มฝรั่งตุ่มหยังวะ ต้นหอม ตูเฟืองปลา กับข้าวฮ้อนๆจังซี่แม่พี่น้อง อ้าวจังได๋จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามได้รับชมครับผมสำหรับพรานศักดิ์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ สองปู่เก่าครับผม